ผู้กำกับธี่หยดตอบแล้วหลังดราม่าวิจารณ์นักแสดงหน้าตาดีเกิน กระแสยังแรงต่อเนื่องเลยล่ะค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องธี่หยด ซึ่งตอนนี้รายได้กำลังมุ่งหน้าสู่ 300 ล้านแล้ว อีกทั้งยังได้รับการตอบรับที่ดีอีกด้วย แต่แม้ยอดรายได้จะถล่มทลาย แต่ดูเหมือนว่าจะมีดราม่าอยู่เนืองๆ เมื่อมีคนบางกลุ่มในโลกโซเชียลมองว่านักแสดงในเรื่องไม่เหมาะสมกับบทบาท เพราะหน้าตาดีเกินไป แถมหน้าตาไปคนละทางทั้งบ้าน เหมือนไม่ใช่ครอบครัวเดียวกัน เกี่ยวกับเรื่องนี้ คุ้ยทวีวัฒน์ผู้กำกับได้อธิบายว่า เราทำมาดีที่สุดแล้ว ส่งงานดีที่สุดแล้ว อยู่ที่ตัวงานเองจะไปได้ถึงไหน เราโอเคกับมันทุกรูปแบบทุกอย่างแล้วที่ถูกวิจารณ์นักแสดงทุกคนหน้าตาดีไม่สมบทบาท ก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของทุกคนในโลกโซเชียลว่าทำไมต้องเป็นหน้าแบบนี้ ทำไมต้องเป็นหน้าลูกครึ่ง เราก็คุยกันและยอมรับ ก็คิดว่าเผื่อครั้งหนึ่งเราจะได้พัฒนา แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ใส่ใจมากที่สุดก็คือการแสดง เราได้แท็กทีมยอดเยี่ยมมา เลยได้แบบนี้มา